สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้เราจะเดินทางไป ศาลเจ้ากันค่ะ เราจะไปขอพรศาลเจ้ากันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ บนท้องถนน 左トラックมานะ โทรัคโทรัค บรรยากาศ
およそ300メートル先。この先、6キロほど道なりです。
สองข้างทางเต็มไปด้วยหิมะค่ะ ต้องขับรถแบบระมัดระวัง ไฟแดงเนาะ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสดี ภูเขาก็จะเต็มไปด้วยหิมะจ้ะ แยกข้างหน้านี้จะเป็นทางขึ้นทางด่วนนะคะ แยกขึ้นทางด่วน เนี่ยค่ะ ของญี่ปุ่นสีเขียวจะเป็นขึ้นทางด่วนนะคะ แต่บ้านเราสีน้ำเงินนี้ขึ้นทางด่วนเนาะ แถวนี้เราก็จะออกมานอกตัวเมืองนะคะ
そうそう。リニューアルしたみたい。
แล้วได้ใช้ชิ้นทัวร์ดู รถที่นี่เคยมาหรือเปล่า
お、まっすぐ行けばスキー場、サナンスキー。
ไปเล่นสกีกันมะ
やばいよ。もう最後の最後に消えたからね。
ชมภูเขาจ้ะพี่น้อง กำลังจะเดินทางไปศาลเจ้ากันนะคะ
その先、目的地周辺です。
ペパちょっとこれ雪よかのもペパやって
うん。
ไม่ถึง
終わりたくしか笑っててそれがない。
ああ、どうやって35キロとか40キロぐらいで。
やってねよ。
ถนนเป็นคลื่นค่ะเป็นลูกคลื่น เมื่อกี้ทางเมื่อกี้เขาเข้าไปไม่ใช่หรอ
うん。
ที่นี่เข้าไม่ได้ตะกี้เมื่อกี้รถเมื่อกี้เข้าไปน่ะ
あ、駐車場。
ที่นี่หรือเปล่า
え、ワンコ来てるじゃん。
โอ้น้องหมา双子じゃないの双子ก็จะมีซิกคิวบอกคอยโบกรถนะคะ
なんで私のことにがしてくれないの？どうやって一緒も食べよ。きれいしょ。意味わかんない。なんで私の前に大丈夫
誰だろう。
きれいしょ。きれいしょさ。
ที่นี่ได้จ้ะ
すごい。
อืม ถึงแล้วจากที่จอดรถ เอารถมาจอดแล้วก็ต้องมาเดินเข้านะคะ เนี่ยดูหิมะโอ้โหย เนี่ยที่ไม่ได้ไปหาใครก็อย่าว่าเด้อพี่น้องจ๋าหิมะมันเยอะขนาดนี้ละจ้ะ นี่จ้ะศาลเจ้า
いで。
โอ้คนวันนี้คนก็มาเยอะเหมือนกันเนาะ ศาลเจ้าชื่ออะไรอะลูก
わかんない。
อืม อ๋ออันนี้น้ำอะไรอ่ะ พญานาค พญานาคค่ะพญานาค
何これこれどうしようと思って。手洗うの？
ไม่ทราบที่นี่เขาก็ใส่ตังก็ได้นี่
ええいいいい
で、これ
ล้างมือเหรอ
まず、
お口はいっか、今日は。
อืม
それで、あ、これは口で、これ、いいんじゃない。これ、手ここが洗って、
อืม
ここちっちゃい。
おしまい。
もうペした人いないよね、さすがに。
ママやらないけどな、寒いから。
これなんだよ。
なるほどね。นี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นยักษ์นะคะเนาะยักษ์ หน้าตาเหมือนกันไหมหน้าตาไม่เหมือนกันเนาะ เราก็จะมาไหว้ขอพรกันนะคะ โอ้ยกลัวลื่นจ้ะ すごいね。
うん、あったやるよ。
うんうんうん。
いいかったな。さまよってんの。
あら、あなた誰？あなた誰？
ねえ。
หนูเหรอ อืม ไม่กลัวすごいね。
ママいくらだよ。
ฮะ
ママいくらだよ。
ママあるよ。
うん。
うん。
震えてる。
กำลังอ่านใบเซียมซีอยู่ค่ะ <laughs> ใบเซียมซีของป้าป้าดีไหม
一応の疾患に注意。
ของป้าป้าดีไหม
ダメ、あんまり良くない。
特に
ฮะ
ママ、お腹は病気はちょっと気をつけてね。だって、減量
เออ
はダメだよ。
เออ
だって。え、それママあれじゃん、カメラ切り替えれば読めるんじゃない？ママ。縁がい
จ้ามามาเอากลับบ้านด้วย
いいんじゃない？え、いや、持って帰ろうかな。
ดาวไปห้อยเอาไปห้อยเอาไปห้อยที่นู่นลูก
持ってくる。え、持って帰っちゃダメ。
大
เอากลับบ้านด้วยเหรอ
ん
ที่มีขายอะไรทาโกะ
たこ焼き。
食べる
いや、うまいひゅ。
そう
浮気心。
おいし
お伊勢様の札ねえみたいな。
そうじゃないの。
あ、ちしたげない、なんか。
そうだよな。
ฮะ
なんか。あれってこのジャブでしょ。
うんパパเจียวข้างในคุรุมาあるからคุณสามีก็จะไปเคาะระฆังนะคะ โอ้
え、いい音鳴った。いい感じじゃない？
เก่งจังเลย すごい。うん。
え、父ちゃんの音なんか良かったよ。どういうこっちゃ。